ซัมเมอร์นี้ใครที่หาที่เที่ยวสนุกสนุกคลายร้อนมาที่นี่กันได้เลยสวนน้ำทูเกตเตอร์แก่งกระจานเพชรบุรี สนุกสุดมันไปกับสวนน้ำขนาดใหญ่ ในราคาค่าเข้าผู้ใหญ่เพียงคนละ 280 บาท เด็กสูงไม่เกิน 120 เซน 180 บาท ส่วนเด็กๆที่สูงไม่เกิน 90 เซนเข้าใช้บริการฟรีได้เลย สามารถเล่นได้ทั้งวัน ทุกโซน ทุกเครื่องเล่นสวนน้ำที่นี่จะมีหลายโซนด้วยกัน จะมีโซนน้ำวนที่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามน้ำแบบชิลๆหรือจะนอนบนห่วงยางแบบฟินๆก็ได้เลย ส่วนโซนติดๆกันจะเป็นสวนน้ำตื้นที่มีเรือโจรสลัดเล่นกันสนุกไม่อันตราย เด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี โซนถัดไปเป็นโซนทะเลเทียมให้ได้เล่นคลื่นสนุกๆหรือจะลอยคอชิลๆอารมณ์เหมือนอยู่ในทะเลเลยค่ะ ที่นี่จะมีสไลเดอร์หลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบบอกเลยว่าสนุกมาก ชูชีพมีบริการฟรี ซัมเมอร์หรือปิดเทอมนี้ ใครอยากหาที่คลายร้อนพักผ่อนกับครอบครัว ไปกันเลยสวนน้ำทูเกตเตอร์แก่งกระจานเพชรบุรี เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 1 ทุ่มทุกวันเลยค่ะ